เต้นไงลูก
ดึงดึงดึงแม่ เก่งจังเลยอะโหได้เหรอ
เค้กเป็นลิงใช่ไหมลูก
เค้กโหนะ
อ๋ออย่างนี้เหรอคะเต้นมันเล่นอย่างนี้อ๋ออย่างนี้อย่างนี้ ปีหน้าก่อนเนาะเค้กเนาะ คะ
อันนี้ค่ะ ไหนไหนตรงไหนโบ เค้กสติ๊กเกอร์ใครติดไว้อะ
อ่ะเค้กเต้นบัลเล่ต์ใหม่สิลูกหมุนหมุนด้วย
ผลแล้ว ผลยังไงครับ สวัสดีครับ
ไหนหมุนหมุนสิลูก
ครับสวัสดีครับเมื่อสักครู่มีส่ง message เข้ามาป่ะครับ
บ๊ายบาย
นี่ตอบได้ไงครับ
อ่าโอเคโอเค มาจับมือเดียวได้ไหม
คนครับ คนครับ
โอ้ยลูกลูกลูก อ่ะ สไลด์ วิ่งลงไปเลยวิ่งลงไปเอง ว้าย